จ้า
จ้ามาแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
กุ้งอบวุ้นเส้นจ้า
โอ้ย
ใหม่ๆยั่วๆจ้า
เยอะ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 จ้า
ยั่วกินหมดบ่น้อเมื่อเนี่ย อ่าอ้าวบัว บัว โอ้ก็ดังแห้งแท้
กุ้งอบวุ้นเส้น
อืม วุ้นเส้นยั่วๆจ้า
เยอะเยอะจ้า
สวัสดีจ้ามินนี่แซ่บเวอร์
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมากินกุ้งอบวุ้นเส้น
กินกุ้งอบวุ้นเส้นกันจ้า โอ้ยแซ่บคัก กินเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้องไอ้เหี้ย โอ้ยบ่
ขยับไปเลยให้เขาเห็นใกล้ๆเนี่ยเนี่ย
มันฮ้อนเลยจ้ะมันฮ้อน
พี่
มันฮ้อนเลยจ้ะ
สีสันดูน่ากินมากเลยทุกคน อยากให้มา เนี่ย
อืม
หอมมาก อ๋อ อืม
เมื่อวาน กินกุ้ง วันนี้กุ้งวุ้นเส้น
อืม
อืม
มา เอาคำใหญ่ๆเลย
อ่า
ใส่จาน ตักก็ได้ตักในนี้ก็ได้มันน่ากิน อันนี้จานรองเฉย
อืมห่อนอยู่ <laughs> มึงก็ได้ ห่อนกระดอก จ้า กินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ๆกุ้งค่ะ
อืม อืม
จะกัดอะไรอ่ะ กุ้งเหรอ
อืม
อร่อยค่ะ
อืม อืม แซ่บพี่น้องเลย หมู กุ้งอบหมูอบหมูหลายหลายพี่น้องเลย
อืม หมูน่าจะอร่อย
อืมหมูจำจ้า
อืม หมูหน่อย เหมือนเบคอนเลยอ่ะ
อืม อืม ย่านหนวดกุ้งบ่ได้ตัดทิ่ม
โหย เป็นเมนูที่แบบว่า ตั้งแต่ทำคลิปมานะเมนูนี้เลยแบบว่า
อืม
นะ น่ากิน
แซ่บกว่าหมูป่ะอืม
นั่นแหละนี่ก็หมู อ๋อมันเหนียว
กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ หวานเนาะ
อืม ควันยังขึ้นอยู่เลยมองดีๆนะ
อืม อืม
อร่อยเนาะ
อืม กินเยอะ อืม
ไม่แพ้ร้านอาหารเลยนะเนี่ยกินเอง
อืม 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 หม้อบักใหญ่เลยอบมันจานบักใหญ่เลยแบบ
หม้อข้าวหม้อหนึ่งอะ เต็ม
อะไรบัวขาวๆอะ
หืม
บัวขาวๆคืออะไร ทุกทีไม่เคยมี
มี
อ๋อ
อืม อันนี้คือเวลาเห็นไหม
อืม
สอนยายทุกคนบอกยาย ไม่สอน ยายมองไม่ค่อยเห็น เห็นไหม
พอบอกแล้วก็ยายก็ลืม อืม
เห็นแล้วเนาะ แล้ว เนี่ย
อืม
นี่วุ้นเส้นอยู่ตรงนี้ ม้วนวุ้นเส้นก่อนื
อ ม
นี่วุ้นเส้นสองถุง อ๋อ
อืม
ร้อน
พี่น้องยกไก่ยกไก่กะ กินพร้อมๆกันเด้อจะได้เจริญอาหารจ้า
ใช่ไหมต้องมีบางคนที่เขาเห็นเราแล้วเขาก็ต้องแบบอยากกินเฮ้ยวันนี้อยากกินกุ้ง
อืม อืม กินได้เจริญอาหารนะ
กุ้งอบวุ้นเส้น เนี่ย วุ้นเส้น อืม
แต่ว่ายายมากินหมู
หนูก็หมู
อืม
หนูหาจากสามชั้นเนี่ย
กุ้งอบวุ้นเส้นได้ว่าเห็นกินหมูหลายกว่ากุ้ง
<laughs>
อืม
อืม
ว้าวพี่น้องเอ้ย อืม อืมเดี๋ยว โอ้ย อันนี้ขิงได้บ่เป็นหมู
อันนี้ขิง
กินขิงเป็นน้ำมาดี
เผ็ดอ่ะ
อืม
มันเผ็ด
อืม
Very good and it's okay.
อืมพี่น้องเอ้ย
เราก็กินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ขึ้นมาจากตัว
อืม
อืม
อืม อืม
แต่เมื่อวานอ่ะ
แมงวันก็ได้เนาะ
กุ้งหวาน เมื่อวานกุ้งหวานนะ กุ้งมันแน่นแน่นเลย
อืม
หอยแครงอยู่เนี่ย
อืม
เหนื่อยนะ อิ่มแล้ว
เฮ้ย
ขอโทษ
บอกกันดีไหม มาหาเลอะโอ้ย พี่น้องเอ้ย
เขาไม่กินหรอก
อืม อืม หากินตะวันเสร็จบ้าง
อืมหนูก็กินแต่วุ้นเส้นกินกุ้งไปสองตัวที่เหลือกินหมูหมด
อืม พี่น้องเอ้ย
ตายคำนี้กินน้ำ
อืม
โซโล่ไม่หยุดเลย ทำง่ายๆค่ะ ทุกคนก็ทำได้ อร่อย เนาะ
จ้า โอ้ยแมงบันตัวนี้แม่เนาะ สิลงกินแมงบันจะน้อเนาะ อืม ตากินบ่หมดพี่น้องจะสว่างจังซี่เด้อ อยากกินหลายๆอยู่
อิ่มแล้วอะ
อืม กิน
ไป
ไม่กินน้ำกันเด้อจ้า โอ้เฮ็ดจังไดวะ ยอมแพ้ละ
อืมคลิปนี้ก็พอซ้ำนี่ล่ะ
อืมยอมแพ้เดี๋ยวอีก จังคำกัน อืม อืม
เลย นั่นแหละ
อืม เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินน้ำ อืม นี่ไหม คลิปนี้ก็พอสำเร็จแล้วเด้อจ้า
สำหรับคลิปนี้
อืม พอสำเร็จละขอให้พี่ให้น้องอยู่เย็นเป็นสุขคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง นอนหลับได้เงินเมือนนอนตื่นได้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่ามาพานมันให้อย่ามาไก่ สิ่งเสด็จยังไรให้ไกลห่างเด้อจ้า
<laughs> สาธุบ๊ายบาย
เมียดนี้แซ่บเวอร์